สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีณัฐพลใบลี หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนฝ่ายวิชาการนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิ สำหรับ การจัดการเรียนการสอน ของวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมินะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 หลักสูตรนะครับที่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงก็คือ 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวชนะครับ แล้วก็หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส นะครับ โดย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวชเนี่ย จะมีทั้งสิ้น 8 แผนกวิชานะครับ ก็คือ 1. แผนกวิชาการบัญชี 2. แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 3. แผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก 4. แผนกวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก 5. แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ 6. แผนกวิชาธุรกิจเสริมสวย 7. แผนกวิชาการโรงแรม และ 8. แผนกวิชาการดนตรีนะครับ ในส่วนของ การจัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชนะครับ ระยะเวลาการศึกษาเนี่ยของเราจะแบ่งออกเป็น 3 ปีการศึกษานะครับจำนวน 6 ภาคเรียน โดย เราจะนับจำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตรเนี่ย ไม่น้อยกว่า 103 หน่วยกิตนะครับ ประกอบด้วย 1. หมวดสมรรถนะวิชาชีพแกนกลาง ไม่น้อยกว่า 22 หน่วยกิตนะครับ ก็คือพวกวิชาสามัญที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยม.4 นะครับ พวกวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทยสังคม ภาษาอังกฤษพวกนี้นะครับ แล้วก็หมวดที่ 2 ก็คือ หมวดสมรรถนะวิชาชีพนะครับ ไม่น้อยกว่า 71 หน่วยกิต แบ่งออกเป็น 1. สมรรถนะวิชาชีพพื้นฐานนะครับ ก็จะเรียน แยกย้ายตามสาขาที่เราสมัครเรียนไว้ครับ จำนวนไม่น้อยกว่า 21 หน่วยกิต แล้วก็ สมรรถนะวิชาชีพเฉพาะจำนวน 24 หน่วยกิต แล้วก็มีสมรรถนะวิชาชีพเลือกจำนวน 18 หน่วยกิตนะครับ แล้วก็จะมีฝึกประสบการณ์วิชาชีพอีกจำนวน 4 หน่วยกิต ในที่นี้ของเรา สำหรับปวชเนี่ยนะครับ เราจะฝึกงานกัน 1 ภาคเรียนนะครับ ก็คือภาคเรียนที่ 5 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโครงการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพอีกจำนวน 4 หน่วยกิตนะครับ ก็คือเราจะรวบรวมความรู้ที่ได้มาทั้งหมดนะครับ 3 ปี 6 ภาคเรียนมาทำโครงการกันเป็นชิ้นงานนะครับ เพื่อให้ผ่านสำเร็จนะครับ แล้วก็หมวดที่ 3 นะครับ หมวดสมรรถนะวิชาชีพเลือกเสรีนะครับจำนวนอีกไม่น้อยกว่า 10 หน่วยกิต แล้วก็ 4 กิจกรรมเสริมหลักสูตรอีกจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ สำหรับระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ เราเปิดทำการสอนทั้งสิ้น 5 แผนกวิชานะครับ ก็คือมี 1 แผนกวิชาการบัญชี 2 แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล 3 แผนกวิชาดิจิตอลกราฟิก 4 แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ 5 แผนกวิชาการโรงแรมนะครับ โดยโครงสร้างหลักสูตรของ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ เราจะมีระยะเวลาการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 2 ปีนะครับ 4 ภาคเรียน โดยหน่วยกิตตลอดหลักสูตรเนี่ยจะต้องเรียนไม่น้อยกว่า 83 หน่วยกิตนะครับ ประกอบไปด้วย 1. หมวดสมรรถนะวิชาชีพแกนกลางก็คือพวกวิชาสามัญนะครับ 21 หน่วย 2. หมวดสมรรถนะวิชาชีพไม่น้อยกว่า 56 หน่วยกิตนะครับ โดยแบ่งออกเป็น สมรรถนะวิชาชีพพื้นฐานจำนวน 15 หน่วยกิต สมรรถนะวิชาชีพเฉพาะจำนวน 21 หน่วยกิต สมรรถนะวิชาชีพเลือกจำนวน 12 หน่วยกิต แล้วก็ฝึกประสบการณ์วิชาชีพอีกจำนวน 4 หน่วยกิต แล้วก็จะมีโครงการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพอีก 4 หน่วยกิต เหมือนกับปวช เหมือนกันนะครับ แล้วก็หมวดที่ 3 หมวดวิชาสมรรถนะวิชาเลือกเสรีอีกจำนวน ไม่น้อยกว่า 6 หน่วยกิตนะครับ ข้อ 4 ก็คือกิจกรรมเสริมหลักสูตรอีก 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในส่วนของ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ จะมีสายม.6 ที่มาเรียนกับเราด้วยนะครับ ก็คือจะมีนักศึกษาที่จบจากปวช สาขาอื่นนะครับ ที่ไม่ตรงสาขาที่เราสมัครเนี่ย หรือนักศึกษาที่จบมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ คือจำเป็นจะต้องเรียนปรับพื้นในช่วง ปิดภาคเรียนฤดูร้อนนะครับสำหรับนักศึกษาที่ จบมาจาก สายม.6 นะครับ คราวนี้มาดูส่วนที่ สำคัญนะครับ สำหรับงานหลักสูตร การที่นักเรียนนักศึกษาจะจบ สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรได้เนี่ย จะมีอยู่ 4 ข้อใหญ่ ๆ นะครับ 1. จะต้องมีรายวิชาเนี่ยหน่วยกิตจำนวนหน่วยกิตสะสมในทุกหมวดเนี่ยครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรนะครับ แต่ละประเภทวิชาและตามแผนการเรียนที่สถานศึกษากำหนดไว้นะครับ เช่นแผนกวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยปวชกำหนดไว้ 103 หน่วยกิตเนี่ยเราก็ต้องเรียนวิชาให้ครบตามจำนวนนั้นนะครับ อย่าให้ติดศูนย์ขอรอมศ ส่วนศูนย์ขอรอมศเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวทางงานวัดผลเขาจะมาลงลึกในรายละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีข้อ 2 ได้ค่าเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.00 นั่นหมายถึงว่าถ้าเราเรียนผ่านแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคะแนนของเราเนี่ยหลังจากจบ 6 ภาคเรียนหรือ 4 ภาคเรียนแล้วเนี่ยเกรดเฉลี่ยของเราไม่ถึง 2.00 เนี่ยนะครับ นักเรียนอาจจะต้องทำการรีเกรดใหม่ พวกนี้นะครับลงเรียนเพิ่มใหม่ ให้เกรดมันถึง 2.00 ประมาณนี้นะครับ ข้อ 3 นะครับ ผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐานวิชาชีพก็คือว่าหลังจากเราเรียนจบครบ 3 ปีการศึกษา 6 ภาคเรียนแล้วเนี่ยเราจะมีการสอบประเมินมาตรฐานวิชาชีพกัน คราวนี้ถ้าเราสอบไม่ผ่านเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถทำเรื่องจบการศึกษาได้นะครับ เพราะว่าทางระเบียบกำหนดไว้ว่านักเรียนจะต้องผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ข้อ 4 ได้เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมเสริมหลักสูตร ตามแผนการเรียนที่สถานศึกษากำหนดนะครับ และผ่านทุกภาคเรียน ก็คือว่ากิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีทุกวันพุธนะครับ เป็นกิจกรรมอวทอะไรพวกเนี้ยกิจกรรมงานวันพ่องานวันแม่อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเข้าร่วมให้มันผ่านกิจกรรมหน้าเสาธงพวกนี้นะครับ คือถ้าไม่ผ่านแม้แต่หนึ่งภาคเรียนเนี่ยก็จะไม่สามารถจบการศึกษาได้นะครับส่วนปวสก็เหมือนกันนะครับปวสก็เหมือนกันสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือผู้ปกครองท่านใดที่มีข้อสงสัยในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยในแต่ละภาคเรียนนะครับ ทางงานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนฝ่ายวิชาการเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำครับ ขอบคุณครับ